วันที่ 1 กรกฎาคม 2563 นางนันทิยา วงศ์วานิช นายกสมาคมสตรีจังหวัดแม่ฮ่องสอน นายกสมาคมศิษย์เก่าโรงเรียนอนุบาลแม่ฮ่องสอน มอบหมายให้นางอุษณี หล้าแก้ว พร้อมด้วยสมาชิกสมาคมศิษย์เก่าโรงเรียนอนุบาลแม่ฮ่องสอน และทีมงานอาสาร่วมพัฒนาแม่ฮ่องสอน เดินทางไปมอบหน้ากากอนามัยจำนวน 1,650 ชิ้น ให้กับโรงเรียนห้องสอนศึกษาในพระอุปถัมภ์ เพื่อแจกจ่ายให้กับนักเรียนช่วงเปิดเทอม เพื่อป้องกันโรคโควิด 19 โดยมีนายอัครวัฒน์ อรัญภูมิ ผู้อำนวยการโรงเรียนเป็นผู้รับมอบ
ก่อนอื่นก็ต้องขอสวัสดีแล้วก็ขอกราบขอบคุณสมาคมสตรีจังหวัดแม่ฮ่องสอน แล้วก็อาสาร่วมพัฒนาจังหวัดแม่ฮ่องสอนนะครับ ที่มามอบแมสสำหรับปิดหน้าให้กับนักเรียนของเรานะครับ จริงๆ แล้วโรงเรียนของเราเนี่ยเราได้ทำสำรองไว้ประมาณ 800 ชุด แต่ว่ายังขาดแคลนมาก เพราะว่าเด็กของเรามี 1,600 เราสำรองไว้ครึ่งหนึ่ง ถ้าทางสมาคมอาสาพัฒนาจังหวัดแม่ฮ่องสอน แล้วก็สมาคมสตรีมามอบให้ก็เป็นพระคุณอย่างสูงครับ เพราะว่าจะได้ใช้ประโยชน์สำหรับเครื่องป้องกันโรคโควิด 19 สำหรับแจกให้นักเรียนต่อไปนะครับ
ได้มามอบหน้ากากอนามัยให้กับนักเรียนโรงเรียนห้องสอนศึกษาไว้จำนวน 33 กล่อง 1,650 ชิ้น เพื่อให้ทางโรงเรียนไว้ใช้ป้องกันมาตรการของตามโควิด 19 ของประเทศไทยของเรานะคะ ในเบื้องต้นนี้เราได้รับคำขอจากท่านคณะครูค่ะ ว่าอยากเสนอขอเครื่องเทอร์โมสแกนไว้สำหรับใช้ในเด็กนักเรียนซึ่งมี 1,000 กว่าคนนะคะ เพื่อจะใช้ในการคัดกรองให้สะดวกรวดเร็วยิ่งขึ้นค่ะ
ทั้งนี้นางนันทิยา วงศ์วานิช นายกสมาคมสตรีจังหวัดแม่ฮ่องสอน นายกสมาคมศิษย์เก่าโรงเรียนอนุบาลแม่ฮ่องสอน และพลโทสุรพล ตาปนานนท์ ประธานอาสาร่วมพัฒนาแม่ฮ่องสอน ยังได้มอบหมายให้ตัวแทนนำหน้ากากอนามัยไปมอบให้กับโรงเรียนต่างๆ ในหลายพื้นที่ของจังหวัดแม่ฮ่องสอน เช่น มอบหน้ากากเพิ่มเติมให้โรงเรียนอนุบาลแม่ฮ่องสอนอีกจำนวน 300 ชิ้น โรงเรียนบ้านน้ำฮู 300 ชิ้น โรงเรียนบ้านใหม่สหสัมพันธ์ 200 ชิ้น โรงเรียนบ้านแม่ปิง 250 ชิ้น โรงเรียนบ้านแม่ฮี้ 300 ชิ้น โรงเรียนชุมชนบ้านหมอกจำแป่ จำนวน 300 ชิ้น โรงเรียนชุมชนบ้านแม่สงา 50 ชิ้น โรงเรียนชุมชนบ้านห้วยขาน 100 ชิ้น โรงเรียนชุมชนบ้านห้วยโป่งอ่อน 50 ชิ้น โรงเรียนชุมชนบ้านนาป่าแปก 200 ชิ้น โรงเรียนบ้านรักไทย 200 ชิ้น โรงเรียนร่มเกล้าปางตอง 150 ชิ้น โรงเรียนอนุบาลปางมะผ้า 1,000 ชิ้น
วันนี้ได้ไปมอบหน้ากากอนามัย ที่ได้รับมอบมีทั้งหมดในตำบลหม่อนแปะมีทั้งหมด 8 โรง เราไปมอบไปแล้ว ตั้งแต่มีโรงเรียนบ้านรักไทย โรงเรียนบ้านนาป่าแปก โรงเรียน ร่มเกล้าปางตอง แล้วมาที่โรงเรียน ห้วยขาน และโรงเรียน ชุมชนบ้านหม่อนจำแป่
ครับในนามตัวแทนของโรงเรียนบ้านแม่สะงานะครับ ก็ขอขอบพระคุณเนาะ สมาคมสตรีจังหวัดแม่ฮ่องสอน แล้วก็อาสาร่วมพัฒนา ของแม่ฮ่องสอนนะครับ ที่ได้มอบผ้าแมสนะครับหรือหน้ากากอนามัย นะครับให้กับนักเรียน แล้วก็คณะครูสำหรับการป้องกัน แล้วก็การเตรียมการจัดการเรียนการสอนในสภาพปัจจุบันนี้นะครับ ก็ขอขอบคุณคิดว่า ตรงนี้ จะได้เอานำมาใช้ประโยชน์นะครับ ให้กับนักเรียน ในการ เรียนการศึกษาต่อไปนะครับผม
ในนามโรงเรียนบ้านนาป่าแปกนะคะ ขอขอบพระคุณ อาสาร่วมพัฒนาจังหวัดแม่ฮ่องสอนสมาคมสตรีจังหวัดแม่ฮ่องสอนเป็นอย่างมากค่ะ ที่มาแจกแมสหรือหน้ากากอนามัยนะคะ ในช่วงโควิดพอดีเลย โรงเรียนบ้านนาป่าแปกจะนำไปใช้ให้เกิดประโยชน์ให้มากที่สุดค่ะ ขอบพระคุณมากค่ะ
ก็รู้สึก ขอบคุณนะคะทางคณะที่เป็นตัวแทนนะคะ จากสมาคมสตรีจังหวัดแม่ฮ่องสอน แล้วก็อาสาร่วมพัฒนาแม่ฮ่องสอนนะคะ โดยที่คุณธนัทนนท์ชอบขุนเขานะคะ ซึ่งเป็นประธานกรรมการสถานศึกษาของโรงเรียนเรานะคะ ก็ได้นำเอาคณะนะคะพามาเพื่อที่จะมอบหน้ากากอนามัย แล้วก็สิ่งของที่จะใช้ในการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคไวรัสโควิด -19 นะคะ
ก็ในกลุ่มของเรา เล็งเห็นว่า น้องๆซึ่งเป็นอนาคต ของชาติ แต่ณเวลานี้น้องๆยังขาด โอกาสและขาดอุปกรณ์ในการป้องกันไข้หวัดโควิด 2019 ซึ่งเป็นไข้หวัดที่ระบาด หนักอยู่ใน ทุกวันนี้นะครับ ถึงแม้ ประเทศไทยได้ควบคุมได้ระดับหนึ่ง แต่ เราอย่าได้ประมาทนะครับ เพราะว่าไข้หวัดนี้มีโอกาสที่เกิดขึ้นมาอีกรอบหนึ่ง เพราะฉะนั้น สิ่ง ที่ ใน ทีมงานของเราเลยเห็นว่าคือความปลอดภัยของน้องๆต้องมาก่อน ก็เลยนำหน้ากากอนามัย ให้มาแจกให้กับน้องๆและบุคลากรของโรงเรียน เพื่อเป็นการป้องกันโรคโควิด -19 ตรงนี้ได้ระดับหนึ่งนะครับ
ชุมชนบ้านหมอกจำแป่ก็ต้องขอบคุณทาง สมาคมสตรีจังหวัดแม่ฮ่องสอน แล้วก็ อาสาร่วมพัฒนาแม่ฮ่องสอนเนาะครับ ที่เห็นความสำคัญนะครับกับนักเรียนในตำบลของหมอกจำแป่ แล้วก็โรงเรียนชุมชนบ้านหมอกจำแป่ที่ได้มาสนับสนุนหน้ากากอนามัย ก็ถือว่าได้ทำประโยชน์ในช่วงโควิดนะครับ ให้กับนักเรียนนะครับ ซึ่งบางคนก็ ไม่มีทุนทรัพย์ในการจัดซื้อ ก็ต้องขอขอบพระคุณทาง สมาคมทั้งและอาสาร่วมพัฒนาแม่ฮ่องสอนเป็นอย่างมากนะครับ ที่เห็นความสำคัญในตรงนี้ ก็ขอขอบพระคุณครับ
ทั้งนี้ นายกสมาคมศิษย์เก่าโรงเรียนอนุบาลแม่ฮ่องสอน นายกสมาคมสตรีจังหวัดแม่ฮ่องสอน และประธานอาสาร่วมพัฒนาแม่ฮ่องสอน ได้มีความห่วงใยต่อสุขภาพของเด็กเยาวชน และครูผู้สอน ปรารถนาให้มีความปลอดภัยจากโรคโควิด 19 หากโรงเรียนในพื้นที่จังหวัดแม่ฮ่องสอนยังขาดและต้องการหน้ากากอนามัย สามารถแจ้งความจำนงมาได้ที่สมาคมสตรีจังหวัดแม่ฮ่องสอน สมาคมศิษย์เก่าโรงเรียนอนุบาลแม่ฮ่องสอน และอาสาร่วมพัฒนาแม่ฮ่องสอน